ข้อมูลที่กระจัดกระจายและไม่เป็นระบบ ทำให้การบริหารจัดการชุมชนล่าช้า ขาดความถูกต้องและไม่สามารถนำไปใช้วิเคราะห์ได้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้การทำงานของเจ้าหน้าที่และผู้บริหารไม่คล่องตัว การตัดสินใจด้านนโยบายขาดข้อมูลที่แม่นยำ และท้ายที่สุดไม่ตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ที่มุ่งสร้างภาครัฐที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใสและทันสมัย ระบบบริหารจัดการข้อมูลกลางเพื่อการพัฒนาชุมชน แพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงและวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนอย่างเป็นระบบ ข้อมูลคุณภาพที่ไม่ซ้ำซ้อนจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนการทำงานที่โปร่งใส และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การปรับปรุงและพัฒนาศูนย์ข้อมูลกลางด้านการพัฒนาชุมชน เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลทุกแหล่งเข้าสู่ระบบเดียว ที่มีมาตรฐานเดียวกันรองรับการวิเคราะห์และการใช้ประโยชน์ได้อย่างครบถ้วน ระบบออกแบบให้มี Data Warehouse Data Lake เอ พี ไอ เชื่อมโยงและแดชบอร์ดวิเคราะห์ข้อมูลรองรับ Smart Device และผู้ใช้งาน สี่ ระดับ รวมทั้งยังสามารถเรียกดูรายงานได้ในรูปแบบของกราฟแผนภาพ หรือดาวน์โหลดเอกสารข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาชุมชนภายหลังได้ด้วย